มาเด้อเบิ่งเด้อ
สวัสดีคนเลยนะครับอืมกินข้าวกัน
อืม อืม
มื้อนี้โอ้โหมื้อนี้อาจจะเต็มมาเลย
อลังการงานสร้าง
เพราะว่าพรุ่งนี้จะไม่อยู่บ้านเด้
มัน
เลยเคลียร์
ไม่ มันมีของในตู้เนี่ย
เลยเคลียร์
ถ้าเราไม่กินมันจะไม่หมดแล้ว
เคลียร์ทุกอย่างเลย
เยอะกับข้าว
อืม
นี่ตักใส่ถ้วยอย่างนี้
อะไรนะนั่นคืออะไรนะต้มยำ
ต้มยำหนวดฤาษี
อันนี้คือไข่ครับ
อืม
พวงไข่
พวงมะนาว เออเบอร์เขาน้ำปลาเอื้อนน่ะกดเปิดฝา อืม
อืม
แค่เผ็ดได้นะ
อ่ะ
กินข้าวกินข้าวกันเด้อนะคะ นี่นะคะ วันนี้
อืม
พัตตาคารมาเอง
อืมอืม
อือหืออืม
อร่อยครับ
ครับ
กินแบบไหนก็ลังแสบเนาะว่าอันนั้นมันไงเผิด
แม่น่ะ
มันจืด
อืม
นี่ทุกคนต้มยำ
อืม
เดือดเลยครับ
กินถึงน้ำต้มน่ากินจังเลย
บ้านอยู่ร้านอาหารไหม กินหอยนาเด้อาหารนี่
อืม
พี่นาก็ไม่มานะครับพี่นา
ใช่
ติดลูกพาลูก
ติดลูกคาลูกยากลูก
ยากลูกต้องรอทุกอย่างลงตัวก่อน
ใช่
ไอ้ไอ้นกเราหยิบผ้าไปนอนอยู่ผู้ผู้เล็กไว้อยู่เนี่ย
อืม
สวัสดีครับไอ้
เมื่อเนี่ย
บอเราเบาเอาในไลฟ์สดแล้วไหมเตรียมตัวเด้อ
อืม ไปกับไปตัว
อืมไปนอนกลางภูเหล็กไฟเขาบอก
เอาสั่นเตีย
นั่น
อืมต้มยำข้นมากเลยครับ
อืม มากินข้าวเด้อค่ะไอซีรอบเย็นยั่วน้ำลาย
อืม
วันนี้กินข้าวไม่ดึก
ไม่หนึ่ง
มากินข้าวกันค่ะพี่พานะคะ พี่ปานีกินข้าวกันเด้อ
อืม
เมียถึงปะ
อ๋ออืม
พัตตาคารมาเองรถ
อืม
รถอีก
ไม่คิดว่าไปอยู่ในโรงแรมนะ
อืมอืม
นี่ไปสีสั่งห้องนอกใหม่เด้อกลับไปอยู่บ้านเบียร์น้ำแน่
ทำไม
เนาะทำกับข้าวกินเนาะ
อืม อะไรนะ
ทำกับข้าวกินเนี่ย
ที่บ้านบอก
อืม
ไปเมื่อไหร่
ที่ได้ขาดนมขาดนมสดไหม
อืมก็ไม่หรอ
ถ้ามีนมสดที่อร่อยกว่านี้อีก
มันจะเป็นน้ำข้น
ผมนี่มาเข้าป่า
อืมเติม
จะกลับไปเบียร์จะกลับไปทำคอนเทนต์ที่บ้านใช่ไหม
บอมาเทียเบียร์สามารถแล้วนะ
อืม
เมื่อลูกเบียร์
เอามาผ้าแบบนี้
อืม
ตรงตรงระเบียง
มันก็บ่ไกลกันดอก
อืม
อืม
สาขาสองอ่ะ
อืม ไปย่ำไหนก็ได้ไกลๆก็หอดแต่ผลว่ามีรถแล้ว
ทำรถก่อนมามานะเขาลากินข้าวเลย
อืม ปลายปีไอ้วะแล้วอะว่า
หืมโอ้ยเงินถึงแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จ
บ่แน่เนาะ อืม
เหงาเดซี่มาแล้ว
มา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 หัวแดกทำไมไม่แดกมันก่อนล่ะเพราะเอะซื้อ FC ซื้อให้เก้าห้าหนึ่ง มันออกหนึ่งห้าเก้ามันมาเวีย
อืม อืมสุดยอดมากจะแน่สับแสบพี่น้อง
อืม
เหมือนอยู่โรงแรมเลย อืมอืมคุณโทรมาเนาะติดต่องานทำมาแล้วงานทำมาแล้ว
แล้ว
รับงานแล้วรับงานแล้ว งานด่วนงานด่วน
จ้าอยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
อืม
ไอ้ไอ้มานี่ลุกมา
อืม
เร็วงานของไอ้อะพี่สาลุกมาดิ
อ๋อ
อืมอะแป๊บนึงค่ะฮัลโหลพี่สาวสวัสดีครับ
ก็เบอร์ไลน์
อืม งานได้ไหมรับงานแล้ว
ก็เบอร์ไลน์เบอร์ไลน์ด้วย
เบอร์ส่วนเบอร์โทรอะ
ให้มาแล้วเด้อ
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไปดูในไอ้นั่นให้ก่อนอ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวคุยพี่เบียร์แป๊บนึงเดี๋ยวหาเบอร์ก่อน
อืม
พี่เบียร์แป๊บนึง
ครับ
หาเบอร์ก่อน
ครับแป๊บนึงด้วยครับ พี่สาภาษาเนี่ยภาษา
เบียร์อย่าเรียกพี่เรียกป้าเถอะ
เออ
อืม
แต่ฟัง
ขนาดกับเพชรจะให้เรียกพี่เพราะว่าภาษาน่ะอยู่อยู่กับความจริงลูกอยู่กับความจริง
เออ ครับเบียร์กับฟังเสียงคือแบบมันไหมครับ <laughs> ยังแบบยังคือสาวๆอยู่ไหมครับ
ปนาเฟ้ย
เอา
โอ้ยปากหวานเนี่ยเนาะ
บอกกับไอรีอ่ะ
นี่พี่เบียร์
ครับ
ศูนย์เก้าสองนะศูนย์เก้าสอง
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งห้าศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์หนึ่งห้าศูนย์แปดหนึ่งครับ
เดี๋ยวมันเลี้ยวโหดเนี่ย
อ่าเอาละศูนย์เก้าสอง
จ้า
แปดศูนย์หนึ่ง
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 ห้าศูนย์แปดหนึ่ง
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 ครับ
ครับ
เอ่อบวก contact เอ่อเอ็ก
เจอปะครับ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะจะทดลองโทรดูก่อนว่าถูกต้องไหม
ครับ โอเคได้ครับ
จ้าโทรมาเลย
เดี๋ยวโอเค อันนี้เบอร์นี้ของนัดปิดก่อนเนาะ
ครับ
จ้าเก็บก่อนครับ
โทรของเพชรเด้อทีนี้
ฮะฮะ
ขอบใจจ้า
ครับครับผมครับเอาเห็นไหมติดต่องานละงานละงาน
กินข้าวกินข้าวกันเด้อนะคะสิสวัสดีค่ะพี่สิรินาถนะคะ ขอบคุณพี่เพชรพี่นัทที่ต้อนรับเสมอค่ะมามา
สวัสดีครับ
ครับ
มากินข้าวเด้อนักราชมา
เมื่อวานนี้กินป่นเห็ดฟางอร่อยอร่อยนะพี่
ลืมว่าจะทำก็ลืม
เดี๋ยว
ไม่เตือนอ่ะ
เดี๋ยวแต่อร่อยอร่อย
ไม่เตือนอ่ะ
ป่นป่นเห็ดฟางใส่ปลาทูด้วยเมื่อเช้าอร่อยมากเลย
ลืม แล้วก็ลืมไม่เตือนอ่ะ
ไม่แค่อร่อยแล้วพอแล้ว
คนก็ลืมเป็นเหมือนกันเด้อ
ไม่เป็นไร พี่ชอบกินไข่ลูกเขยอร่อย กินสองเถื่อนะ
หลับตาทำก็ได้แล้วใครต้อง
ไข่ลูกเขยนะ
อืม ยากตรงไหน
ยังไม่เคยกินเลยนะพี่ไข่ลูกเขยนะอืมโอเคทุกคนผมกินข้าวแล้วกันนะครับทุกท่านเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ。